ความเป็นแม่กับความเป็นลูกนั้นตายจากกันไปก็ยังเป็นอยู่ ดังนั้นวันแม่นะวันแม่มาถึง ประการหนึ่งคุณมาทำบุญให้แม่
ค่ะ
อีกประการหนึ่งคุณลองถามตัวเองซิว่าร่างกายนี้แม่ให้มา คุณใช้ร่างกายของแม่ไปทำความดีหรือไปทำความชั่ว ถ้าคุณทำดีคุณทำดีในนามแม่ด้วย แม่กำลังไปทำกับคุณด้วย ถ้าคุณทำชั่วก็เท่ากับว่าคุณเอารูปร่างสังขารของแม่ไปทำด้วย อย่างวันนี้เรามาคุยกับพระ หลายคนแม่อาจจะล่วงลับดับขันไป สมมตินะนี่เหตุการณ์สมมตินะ ก็เท่ากับว่าแม่กำลังมานั่งฟังกับเราด้วย เห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นแม่ไม่ได้จากเราไปไหน วิธีการก็คือเมื่อถึงวันแม่เราก็ต้องบอกตัวเองว่าเอาละ กายนี้นะ ใจนี้นะ แม่ให้มา ฉันจะใช้กายนี้และใจนี้ ทำสิ่งที่ประเสริฐเลิศล้ำที่สุด ให้สมกับที่แม่ สู้อุตสาห์ถ่ายสำเนาถูกต้องไว้ให้เรา แล้วก็จากโลกนี้ไปไปสู่โลกหน้า ถ้าเราดีเราดีในนามของแม่ ถ้าเราเลวเราก็เลวในนามของแม่ วันคลอดลูกเกือบคล้ายวันตายแม่ แม่เสี่ยงขนาดนี้แล้วพอถึงวันแม่ปั๊บคุณลูกทั้งหลาย ใช้ร่างกายและจิตใจที่แม่ให้มาเนี่ย คุ้มไหม ใช้เพื่อไปทำดี หรือว่าใช้เพื่อไปทำเลว ใช้รูปนี้ใช้ใจนี้ เพื่อไปติดอยู่ในอบายมุขสุรายาเสพติดเฮโรอีนฝิ่นกัญชายาม้ายาบ้ายาอี ตลอดจนถึงอบายมุขคบคนชั่วเป็นมิตรขี้เกียจหรือว่าเป็นคนเลวหรือว่าเป็นคนโป้ปดมดเท็จคอร์รัปชัน เหล่านี้ซึ่งความชั่วทั้งหมดนะลูกไปทำหรือเปล่าถ้าลูกไปทำได้โปรดรับรู้ว่าลูกกำลังพาแม่ไปทำชั่ว แต่ถ้าคุณลูกทำดีตลอดอย่างคุณครูพี่แนนสอนหนังสือจนมีลูกศิษย์ลูกหาเต็มบ้านเต็มเมืองนะคือแสดงว่าได้ใช้รูปร่างนี้กับจิตใจนี้ของแม่คุ้มที่สุดเลยเพราะอะไรเพราะว่าคุณครูใช้เพื่อทำความดี ฉะนั้นพระอาจารย์ต้องขอย้ำเลยนะรู้สารพัดรู้แต่ถ้าไม่รู้ว่าพ่อแม่มีพระคุณอย่างไร ก็นับว่าเป็นความรู้ที่สูญเปล่า ฉะนั้นโรงเรียนก็ตาม มหาวิทยาลัยก็ตาม สังคมก็ตามสื่อมวลชนก็ตามเราจะต้องช่วยกัน เตือนช่วยกันย้ำให้เด็กเยาวชนคนรุ่นใหม่ของเรารู้ว่าชีวิตของเราที่เกิดมานั้น มีผู้ให้ชีวิตมา ในบรรดาสิ่งสูงค่าที่สุดในชีวิตมนุษย์นะไม่มีอะไรจะสูงค่าเท่ากับชีวิต คำถามคือแล้วใครให้ชีวิต ก็พ่อกับแม่ ฉะนั้นน้ำทุกหยดล้วนมีต้นน้ำคนทุกคนล้วนมีที่มา พระอาจารย์จึงขอฝากไปถึงลูกๆนะ ให้ระลึกนึกถึงต้นน้ำของเราทุกคนด้วย เมื่อวันแม่มาถึงก็ดี หรือไม่ต้องรอให้วันแม่มาถึงก็ดีนะ ให้เราระลึกนึกถึงเสมอว่าน้ำทุกหยดล้วนมีต้นน้ำคนทุกคนล้วนมีที่มา ไม่มีใครเกิดมาจากสุญญากาศ ไม่มีใครเกิดมาจาก ก๊อกน้ำ ไม่มีใครเกิดมาจาก iPod iPad iPhone หรือ Twitter ทุกคนเกิดมามีพ่อมีแม่กันทั้งนั้น ฉะนั้นให้ระลึกนึกถึงพ่อนึกถึงแม่เอาไว้เสมอ ไหว้พระหมื่นองค์แสนองค์ แต่หากไม่เคยกราบพ่อกราบแม่ ก็เท่ากับว่าไม่มีคุณค่าอะไรเลย กราบพระหมื่นองค์แสนองค์ แต่หากไม่เคยกราบพ่อกราบแม่ ก็เท่ากับว่าไม่มีคุณค่าอะไรเลย นะฉะนั้นวันนี้พระอาจารย์ขออนุโมทนานะ